ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เสี่ยโบ๊ทร่ายยาวถึงเพชรมรกตก่อนดวลตะวันฉายรับเสียดายอดลุ้นติดขอบสนาม ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับ เสี่ยโบ๊ทเล่าโมเมนต์แรกที่ตัดสินใจส่งเพชรมรกตสู่เวที ONE พร้อมยอมรับเป็นรองตะวันฉายไฟต์ป้องกันแชมป์โลกอย่างมากแต่จะสู้แน่นอน เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกห้า ความเคลื่อนไหวก่อนการชกระหว่างตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมกับเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ในศึก ONE หนึ่งหกหนึ่ง และมีตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นเฟเธอร์เวท เจ็ดสิบ กิโลกรัมเป็นเดิมพันในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกห้า ที่ประเทศสิงคโปร์ ล่าสุดเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์เจ้าของค่ายมวยเพชรยินดีและโปรโมเตอร์มวยไทยสายเลือดใหม่ที่อยู่คู่กับเพชรมรกตมาตั้งแต่ชกอยู่ในเมืองไทยก็ได้โพสต์เล่าความหลังตั้งแต่ครั้งสมัยปี สองห้าหกหนึ่ง ที่ไปชกไฟต์แรกกับ ONE Championship ที่มาเก๊า ซึ่งเสี่ยโบ๊ทเล่าว่าเพชรมรกตคือนักมวยในใจคนแรกที่ต้องการให้ไปสร้างชื่อเสียงให้เพชรยินดีในเวทีระดับโลกจึงได้ตัดสินใจเซ็นสัญญากับ ONE และได้เรียนรู้อะไรมากมายจากเวทีแห่งนี้ นอกจากนี้เจ้าตัวยังเปิดเผยว่าไฟท์ที่จะต่อยกับตะวันฉายในช่วงวันศุกร์นี้เพชรมรกตเป็นรองทุกอย่างทั้งความรวดเร็วและความสดของร่างกายความหลากหลายของอาวุธแต่ก็เชื่อมั่นว่าลูกน้องคนเก่าจะสามารถป้องกันแชมป์กลับมาได้และยืนยันว่าหากทำได้ค่าตัวหนึ่งล้านบาทยกให้ทั้งหมด อย่างไรก็ตามเสี่ยโบ๊ททิ้งท้ายไว้ว่าศึก ONE หนึ่งหกหนึ่งนี้จะไม่ได้บินตามไปดูชกที่ริมขอบเวทีด้วยเนื่องจากการแข่งขันครั้งนี้ชกกันแบบปิดและไม่อนุญาตแม้กระทั่งหัวหน้าคณะเข้าไปชมแต่จะส่งแรงใจเชียร์อยู่เมืองไทยแทน แฟนๆอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ